Poco F ห้า Pro โผล่บน Geekbench ยืนยันมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ให้ RAM มา สิบสอง กิก และอาจจะเป็นการรีแบรนด์มาจาก Redmi K หกสิบ ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ถึงแม้ว่า Poco F ห้า Pro นะครับจะยังไม่ได้การเปิดตัวออกมาในตอนนี้นะครับ แต่มีการลือว่าจะเป็นรุ่นที่มีการรีแบรนด์มาจาก Redmi K หกสิบ จากประเทศจีนเมื่อเดือนธันวาคม ที่มีการเปิดตัวช่วงเดือนธันวาคมนะ เป็น Poco F ห้า Pro นั่นเอง ซึ่งมีข้อมูลเพิ่มเติมบน Geekbench แล้วด้วย อุปกรณ์ Xiaomi รหัส สองสามศูนย์หนึ่ง สาม พี ซี เจ็ด ห้า จี นะครับ เชื่อกันว่าเป็น Poco F ห้า Pro โดยผ่านการรับรองบน Geekbench นะครับ แพลตฟอร์ม Geekbench หก ด้วยผลคะแนน Single Core หนึ่งพันสามร้อยสอง คะแนน และ Multi Core สี่พันแปดสิบ คะแนนนะครับ โดยใช้ระบบ Android สิบสาม นะครับ ให้ RAM มา สิบสอง กิก ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับ ซึ่งชิปเซตตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ตัว Redmi K หกสิบ นั่นเอง ทำให้มีการสมมุติว่า Poco F ห้า Pro เนี่ยสมมุติฐานนะครับ ว่าจะเป็นการรีแบรนด์จาก Redmi K หกสิบ ที่ดูมีน้ำหนักเนี่ยมากขึ้นด้วย ปกติแล้วนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยที่ผ่านบน Geekbench แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนั้นจะเป็นหลังจากการที่แบบรู้ไม่นานนะครับ ว่าใกล้จะเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Poco F ห้า Pro นั่นแหละที่มีข้อมูลโผล่แล้วนั่นหมายความว่าใกล้จะเปิดตัวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย